บ้านค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมกล่องๆง่ายๆเลยครับ ทีวีโซฟา หม้อต้มสปาเกตตี้ แล้วก็เจ้าหมาแสนดีที่ดู ภารกิจก็คือทำข้าวเย็นพาหมาไปอาบน้ำเอาหมาเข้านอนไปนอนบนโซฟา <laughs> ทรงเหมือนแบบกูว่ากูโดน อ๋อต้องมาทักทายไอหมาก่อน น้องโคตรน่ารักเลยครับทุกคน เริ่มทำอาหาร เว้ย ไปนู่นแล้ว เฮ้ยมึงกินเสร็จยังกูก็ไม่กล้าอุ้มมึงตอนเดียวมึงหันมาฉกคอกู อุ้มหมา การเคลื่อนไหวแบบสมจริง ไม่ว่ากูจะเปิด Discovery หรือว่า National Geography ก็ไม่เคยเห็นการเคลื่อนไหวของหนอนที่น่ารักขนาดนี้มันก็ เย้ยทำไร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  นึกว่ามันจะฝังไปในอกกูแล้ว